อ๋อ 15 วัน นะครับ ก็ ยัง พบกับเราช่องกวยอาเจียง พลายแก้วศักใบครับผม
ครับ
สวัสดีควานคัน
ครับผม
ถือไม้สอยมดแดงมาแต่ไกลเลย
ถือไปถือมาครับอันนี้ ไปพี่เป๊ปซี่บ้าง ไปคุณปูบ้าง
ใช้หลายงาน ก็สวัสดี
คุณซี่ก็ตกตกหยุดหยุด
FC ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ เรามา อัปเดต คุณตาทองใบซะหน่อย ก็เราก็ไม่ได้มา นานพอสมควร ก็วันนี้ได้มีเวลานะครับ ก็มา
เป็นวันดีเลย
วันนี้วันเลิกงามยามดี อัปเดต คุณตาทองใบ เก็บมูนะครับผม สวัสดีครับคุณตา เล่นซ่อนแอบ
พูดตกตาทองใบสิ พูดได้ไหม
สวัสดีครับคุณตา ซ่อนแอบนะครับนี่สวัสดีครับ ก็ไม่รบกวนดีกว่า ควานขันบอกว่านิ่ง
มันดัง
นิ่ง นิ่ง
นั่งดินตามุดดิน
อ๋อยัง
เดี๋ยวมันนอนหลับ
สั่งได้
เดี๋ยวยังหลับอยู่
ก็นิ่งยังไงก็ แบบ ตาจ้องเหมือนกันนะครับ
เอาตาก่อนนี่ โอ้ยธรรมดาเลยเนาะ
เนาะเดี๋ยวเราไปหามุมสวยๆดีกว่า โอ้อาหารไหมอย่างเยอะเลยครับดู กินหมดไหมนี่ควานขัน แล้วพี่เป๊ปซี่จะกินหมดไหม สวัสดีคุณตาทองใบนะครับ ดูครับ ก็ โปรดใช้ ภาพที่เห็นเราไม่มีเจตนา ทำลายช้างนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ นี่ครับ โอ้ออกกลิ่นเลย อ๋อ แต่ว่าปีนี้ยังดู ควานขันบอกว่านิ่ง ไงอยู่แล้วไงจุ ไงอยู่แล้วไง ไงอยู่แล้วตัว
เอ้ไอ้กูหรอพี่
<laughs> ดูครับโดนดุแล้ว
ไปถอย ถอยไป
ก็เรามีโอกาส มา ดูนะครับแม่ๆครับ ก็รุ้นกันนะครับวันนี้ เก็บมูลช้างนะครับ คุณตาทองใบ แต่ถึงเดือนหรือยังครับเดือนหนึ่งหรือยัง
5 วัน
โอ้15 วัน
ที่15นี้นี่ก็30แล้ว
อ๋อ15 วัน
เฮ้ย
ดูนะครับ
ย่างเลย
ก็ ยัง
ไป พูดชื่อนึกหรอฮะ
ดูนะครับ คือ อย่างนี้นี่ เป็นควานนี่ ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเป็นคนอื่นนี่มาเลยนะครับนี่ ดูโพงตึง นี่ครับโพงตึง โพงตึงนี่ครับโพงตึง โพงตึงมาหาเราดูโพงครับผม ก็ เราก็อยู่ห่างๆ นั่นนะ คุณตาก็สั่งอยู่นู่น นี่ครับ ก็ถือว่ายังเชื่อฟังอยู่นะครับปีนี้ ยังเชื่ออยู่นะครับ แต่ก็อย่างว่าแหละครับ ช้างตกมันนะครับ ตอนนี้เอานอนไม่ได้นะครับ ก็บางครั้งก็ดูดีหน่อยบางครั้งก็อาจจะดูแบบ บ้าหน่อย ก็ชั่วโมงนี้ก็ถือว่ายังนิ่งอยู่นะครับ แต่เขาก็ พยายาม ออกมา นิดหน่อยๆนะครับ ก็ ดูสถานการณ์ ไม่ดี เดินบ่อยเนาะฟันขัน เดินบ่อยเหลือเกิน วนบ่อยครับวนบ่อย ตามภาพเลยครับวนบ่อย วนบ่อยก็ต้องมี ถือไม้สอยมะแดงขู่บ้างนะครับ นะครับดูนะครับ ก็ พร้อมออกมาทุกเมื่อนะครับ เราก็ อยู่ในความ เราก็นิ่งเหมือนกัน ช้างก็นิ่งเหมือนกัน ก็ต่างคนต่าง จดจดจ้องจ้องเหมือนกันนะครับ ก็โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก็เราไม่มีเจตนาที่จะทำร้ายช้างนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ แม่ๆครับ ก็บางครั้งเขาก็ พยายามเอาหัวออกจากเสานะครับ
เดินไปเบน
การที่ เราเก็บช้างตกมัน การที่เราเก็บช้างตกมันนี่ถ้ามีหลักกลางอย่างนี้ดีนะครับ ดีมากด้วยนะครับ ดีมากๆเลยนะครับ เฉพาะ ช้างที่ไม่เล่นงานะครับ แต่ช้างส่วนมากนี่ถ้าตกมันนี่เขาจะเอางาชนต้นไม้ ส่วนมากนะครับ ก็บางเชือกเขาเลยไม่ทำเสากลางครับ
ถอยถอย
บางเชือกเขาจะทำตอหม้อ
ถอย
ที่ไม่มีอะไรเลยแบบโล่งๆเลยนะครับ คือมัดอย่างนั้นนี่ เขา ไม่ได้กวาดขี้นะครับไม่ได้กวาดมูลนะครับ ถ้ามีเสากลางอย่างนี้นี่ เราก็จะกวาดมูล ได้หน่อย แต่ก็ กวาดแบบระมัดระวังนะครับ ก็ต้อง ใช้เสียงคุณตารุณ คูไว้เหมือนกันนะครับ ก็ยังเชื่ออยู่ ก็ยังเกรงใจไม่ฉอยมดแดงอยู่ ไม่ฉอยมดแดงควานขันนี่ไม่ธรรมดานะครับ
ไม่ใช่เขาเกรงใจควานหมายกับควานขันบอก
โอ้ไม่ใช่หรอก ไม่ฉอยมดแดงนี่โดนไปนี่โอ้ เจ็บนานเหมือนกันเจ็บลึกครับเจ็บลึก
โอเค
โอเคผ่าน ดูนะครับดูเวลาเดินออกมา ถ้าเดินออกนี่เขาก็จะออกมาเหมือนกันนะครับ นี่ ดูนะครับ
เป็นครั้งบวชในบางไฟ ถึงที่แม่น้อง
ออกมาแล้วนะครับ เยอะ
เดี๋ยวเขาในคันเคยรู้เรื่องนั้นกับไปไหน
โอเคครับผม ก็ถือว่า
ในรูปเคยรู้เรื่อง
ยังนิ่งอยู่นะครับ ดูนะครับ ก็บรรยากาศตอน4 โมงนี้ สวยงามครับผม ก็ถือว่าภารกิจสำเร็จ ก็วันนี้เรามา อัปเดต อาการตกมันของคุณตาทองใบแล้วก็เข้ามาให้กำลังใจควานขันกับคุณตารุณนะครับเก็บมูล ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ก็อย่าลืม ฝาก ช่องคุณตารุณ กับปู่ทองใบด้วยนะครับ อ่ะ ก็สำหรับเทปนี้ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วสักไหลด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพา และผูกพันมายาวนานครับผมสวัสดีควานขัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม